กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายโกศล ปัทมะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมา เขต5นะครับเขต6ครับโทษทีครับท่านประธานครับผมมีเรื่องปรึกษาหารือท่านให้ กระทรวงคมนาคมกรมทางหลวงจัดสรรงบประมาณไปดำเนินการนะครับขยาย ทางหลวงนะครับแล้วก็ปรับปรุงจุดกลับรถดังนี้ครับ ขอให้กรมทางหลวงโดยกระทรวงคมนาคม ขยายถนนหมายเลข2369ช่วงดอนไผ่แก้งสนามนางโดยเฉพาะ ช่วงตำบล ศรีสุขถึงตำบลบึงสำโรงนะครับอำเภอแก้งสนามนางที่มีสภาพชำรุดนะครับแล้วก็คับแคบ เรื่องที่2ให้กรมทางหลวงจัดสรรงบประมาณไปดำเนินการขยายประสิทธิภาพถนนนะครับหมายเลข2246ตอนตะโกโคกศรีและโดยเฉพาะบริเวณช่วงโคกศรีแยกโคกศรีถึงแยกหนองโคบาลบริเวณหน้าโรงเรียนเกตลิ้นวิทยานะครับที่ลูกหลาน ใช้รถใช้ถนน แล้วก็มีสภาพคับแคบไม่ปลอดภัย เรื่องที่3นะครับให้กรมทางหลวง จัดสรรงบประมาณไปดำเนินการ ขยายหรือซ่อมแซมถนน202ช่วงตอนแก้งสนามนางดอนตะนินโดยเฉพาะขยายช่วงบริเวณบ้านศูนย์กลางโรงพยาบาลแก้งสนามนางและขยายช่วง สามแยกปตท.หน้าบริเวณหน้าวัดประชานิมิตรอำเภอบัวใหญ่นะครับถึงสะพานข้ามทางรถไฟ และจุดต่อไปนะครับจุดกลับรถซึ่งพี่น้องประชาชนประสบอุบัติเหตุเป็นประจำคือช่วง ไฟแดงสามแยกบายพาสบ้านโนนใบบัวแล้วก็ณขณะนี้ได้รับการปิดถาวรนะครับ แล้วพี่น้องประชาชนร้องเรียนขอให้เปิดจุดกลับรถ เพิ่มเติมโดยให้กรมทางหลวงจัดสรรงบประมาณไปดำเนินการ เปิดจุดกลับรถให้กับพี่น้องประชาชนได้รับความสะดวกในการ เดินทางในการ และได้รับความปลอดภัยขอบพระคุณครับท่านประธานครับ